Porsche 718 Cayman คันนี้นะครับเป็นรถศูนย์ AAS ซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวของประเทศไทยนะครับมีศูนย์บริการที่มาตรฐาน คันนี้มาพร้อมกับสีขาว Carrera White นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำพร้อมปรับไฟฟ้าแบบ 14 Way เลขไมล์เพียงแค่ 4,840 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ 9,666 กิโลเมตรนะครับคือเลขไมล์ของ 718 Boxster คันนี้นะครับมาพร้อมกับสีสุดจี๊ดนะครับสี Miami Blue มาพร้อมกับออปชั่นจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบ LED Headlight พร้อมระบบ PDLS Plus นะครับล้อแม็กลาย Carrera S ขนาด 20 นิ้วนะครับและเครื่องเสียง Bose นะครับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูนี่ครับว่าแต่ละคันมีอะไรดีบ้างนะครับ พบกับ 718 Cayman ของเรานะครับมาพร้อมกับสีขาว Carrera White สุดหรูต้องบอกเลยครับว่ารถ 718 Cayman เนี่ยเป็นรถสปอร์ตแบบคูเป้หลังคาแข็งจุดเด่นของเขาคือเก็บเสียงภายนอกที่ดีกว่านั่นเองนะครับและคันนี้นะครับเป็นรถศูนย์ AAS ซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวของประเทศไทยนั่นเองนะครับทำให้ได้มีศูนย์บริการที่มาตรฐานนั่นเองตัวรถมาพร้อมกับออปชันนะครับไฟหน้าแบบ Bi-Xenon พร้อมระบบ PDLS นะครับผมที่กันชนหน้าและหลังนะครับจะมีระบบ Parking Assist นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านหลังก็จะมีเช่นเดียวกันนะครับล้อแม็ก Double Spoke นะครับลาย Cayman Wheel ขนาด 18 นิ้วนะครับเพิ่มความนุ่มนวลของตัวรถนั่นเองนะครับผมและหลายท่านอาจจะสงสัยว่าตัวรถแบบสปอร์ตแบบนี้นะครับที่เก็บสัมภาระอยู่ไหนครับนี่เลยครับฝากระโปรงด้านหน้าของเขานะครับเราสามารถเปิดขึ้นมามีช่องเก็บสัมภาระนะครับสามารถใส่กระเป๋าใบกลางๆได้ถึง 2 ใบด้วยกันนะครับด้านท้ายของเรานะครับก็ยังสามารถใส่กระเป๋าใบเล็กได้อีก 1 ใบเพราะตัวรถ Cayman นะครับเป็นเครื่องยนต์วางกลางนะครับทำให้ผู้ห้องผู้โดยสารอาจจะมีขนาดที่เล็กลงนะครับแต่แลกมาด้วยการขับขี่ที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต้องบอกเลยครับว่ารถคันนี้เป็นตัวรถปี 2018 นะครับเลขไมล์นะครับน้อยมากๆไม่รู้ไปหารถมาจากไหนนะครับ 4,840 กิโลเมตรกับราคาพิเศษสุดที่ BENZ K ตั้งไว้นะครับเพียงแค่ 5,490,000 บาทเท่านั้นเองครับเมื่อขึ้นมานั่งบนรถนะครับเสียงแรกที่เราสตาร์ทรถเนี่ยก็เสียงเครื่องยนต์ก็คำรามนะครับแสดงถึงพละกำลังแรงม้าถึง 300 แรงม้าด้วยกัน ต้องบอกเลยว่าการขับขี่ของตัว Cayman นะครับเน้นการขับขี่ที่ง่ายนะครับผมคล่องแคล่วขับสบายนะครับสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้แบบทุกวันเลยนะครับภายในของคันนี้ครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับพร้อมตัวเบาะคู่หน้าแบบปรับได้ 14 way นะครับซึ่งเป็นออปชันของตัว Porsche นั่นเองนะครับผมพร้อมระบบแบบ Memory ฝั่งคนขับด้วยนะครับและพวงมาลัยของคันนี้นะครับเป็นตัวแบบสปอร์ตนั่นเองนะครับพร้อมระบบ Paddle Shift นั่นเองและตัวปรับโหมดการขับขี่นะครับจะเป็นตัวปรับหมุนอยู่ตรงพวงมาลัยนะครับจะมี 3 โหมดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสปอร์ตเวลาเราปรับปุ่มสปอร์ตปุ๊บเนี่ยเสียงเครื่องยนต์จะคำรามมาเลยนะครับเสียงท่อเนี่ยจะปรับเสียงขึ้นให้ทุ้มขึ้นนะครับผมหรือว่าเป็น Sport Plus หรือว่าจะเป็นแบบปรับ Individual ก็ได้นะครับและตัวนี้หน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอแบบ touch screen นะครับสามารถใช้ฟังก์ชันต่างๆได้อย่างง่ายดายเวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังนะครับตัวรถก็จะมีตัวจำลองตัวรถขึ้นมานะครับจะเป็นระบบระยะเรดาร์ของตัวด้านหน้าและด้านหลังนั่นเอง และมีปุ่มปรับสปอยเลอร์หลังนะครับเพื่อช่วยเรื่องแรงกดเวลาเราใช้ความเร็วสูงครับให้รถนิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าคันนี้ยังมีตัวระบบ Sport Chrono นะครับตรงนี้ Sport Chrono ไม่ใช่นาฬิกาอย่างเดียวนะครับแต่ไว้สำหรับจับเวลาเวลาเราวิ่ง track หรือว่าวิ่งจับความเร็ว ตัวนี้ก็สามารถใช้ตัวระบบนี้ได้ อย่างที่บอกครับรถตัวปี 2018 นะครับยังมี warranty เหลืออยู่นะครับและเลขไมล์น้อยมากๆเพียงแค่ 4,840 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับกับราคาพิเศษสุดที่BENZ NK ตั้งไว้นะครับเพียงแค่ 5,490,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ พบกับอีกคันหนึ่งของเรานะครับ 718 Boxster นะครับ คันนี้เป็นรถสปอร์ตนะครับ เปิดประทุนแบบ soft top หรือว่าหลังคาอ่อนนั่นเองนะครับ จุดเด่นของรถรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเวลาเปิดประทุนเนี่ยเท่ไม่ซ้ำใครแน่นอนครับ ออปชั่นของคันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าล้นมากๆนะครับ มูลค่าออปชั่นเนี่ยรวมๆกันทั้งคันเนี่ยเกือบเกือบ1ล้านบาทเลยนะครับ ไล่กันที่สีเลยดีกว่าครับ สีวันนี้สีพิเศษแบบ Miami Blue สีฟ้าสุดจี๊ดของเขานั่นเองนะครับผม และไฟหน้านะครับเป็นตัวท็อปของเขานั่นเองนะครับ เป็นแบบ LED headlamp นะครับ พร้อมระบบ PDLS Plus นั่นเอง และยังมีตัวระบบล้างไฟหน้าด้วยนะครับผม ไล่มาที่ล้อของเขานะครับ เป็นล้อลาย Carrera S นะครับ Double Spoke ขนาดถึง 20 นิ้วนะครับ และด้านท้ายของเขานะครับ ก็จะเหมือนตัว Cayman เลยนะครับ แต่ตัวนี้จะมีโลโก้ที่เป็นแบบ 718 Boxster นะครับ ซึ่งบ่งบอกว่ารุ่นนี้คือรุ่นแบบเปิดประทุนนั่นเอง และตัวสปอยเลอร์หลังของรุ่นนี้นะครับ ก็จะเหมือนตัว Cayman เลย ก็สามารถปรับขึ้นลงได้ด้วยนะครับ เราสามารถปรับในรถได้ว่าจะเอาให้ขึ้นหรือว่าลง เพื่อช่วยในแรงกดเวลาเราใช้ความเร็วสูงครับ ให้กดท้ายนิ่งยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม และลูกค้าท่านใดนะครับสนใจข้อมูลของรถทั้ง 2 คันนี้เพิ่มเติมนะครับ สามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าเท่จริงๆนะครับกับรถเปิดประทุนคันนี้นะครับและใช้เวลาเนี่ยไม่นานเลยนะครับไม่กี่วิไม่ถึง 15 วินาทีนะครับและภายในของคันนี้ต้องบอกเลยว่าออปชั่นหรูนะครับจัดเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นเบาะเป็นแบบ Leather Package นะครับตรงนี้ต้องเพิ่มราคาประมาณ 300,000 บาทนะครับสิ่งที่ได้มาก็คือเป็นเบาะหนังนะครับสีดำมาพร้อมตัว Console กลางนะครับทั้งหมดตรงแดชบอร์ดก็จะเป็นหนังทั้งหมดนะครับผมพร้อมโลโก้หัวหมอนที่เป็นโลโก้แบบ Porsche นะครับไล่มาที่ออปชันของรถนะครับคันนี้ก็จะมีระบบ Porsche Easy Entry and Drive นะครับก็คือเป็นหน่วยระบบ Keyless Go ของ Mercedes-Benz นั่นเองเดี๋ยวเราไล่ดูครับว่าคันนี้มีออปชันอะไรพิเศษบ้างนะครับพวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัย multifunction นะครับพร้อมตัวปรับโหมดการขับขี่ที่ paddle ตรงนี้ได้เหมือนกัน และคันนี้ยังมีสิ่งที่พิเศษก็คือระบบตัว heating พวงมาลัยนะครับหรือพวงมาลัยปรับอุ่นนั่นเอง หน้าจอเป็นหน้าจอ PCM รุ่นใหม่นะครับ พร้อมระบบทัชสกรีนและพ่วงด้วยตัวบลูทูธขึ้นมาด้วยนะครับ และเครื่องเสียงของเขานะครับต้องเพิ่มเงินอยู่ประมาณ 120,000 บาทสำหรับเครื่องเสียง Bose คันนี้นะครับ และตัวเบาะของเขานะครับยังมีสามารถ heating seat นะครับคือเบาะอุ่นนั่นเอง และคันนี้นะครับยังมีออปชันพิเศษก็คือปุ่มปรับเสียงท่อนั่นเอง Sport Exhaust นะครับเวลาเรากดเนี่ยเสียงท่อก็จะคำรามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและยังมีตัว Sport Chrono นะครับเป็นบ่งบอกนาฬิกานะครับและวงนอกจะเป็นตัวจับเวลา track ของเรานะครับเวลาวิ่ง0ถึง100 เราใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ0ถึง200 ใช้เวลาเท่าไหร่นั่นเอง กับตัวรถนะครับปี 2017 นะครับเลขไมล์น้อยมากๆอีกแล้วนะครับเพียงแค่ 9,666 กิโลเมตรกับราคาพิเศษสุดที่BENZ NK ตั้งไว้นะครับคุ้มสุดๆเพียงแค่ 5,490,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เรียกได้ว่า BENZ NK ของเรานะครับ วันนี้เอาใจรถสายสปอร์ตเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นออปชั่นเต็มๆล้นๆแบบ 718 Boxster หรือว่าจะเป็นรถศูนย์นะครับ AS แบบ 718 Cayman ชอบคันไหนก็เลือกได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับมาที่BENZ NK ของเราที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ